ค่ะอิง YouTube สวัสดีจ้า เมื่อนี้พามาชม ว่านหางจระเข้สวยสวยจ้า เฮ็ดจังใดน้อคือมากาบใหญ่ก้านใหญ่ก้านงามแท้น้อจ้า ปลูกว่านหางจระเข้นี่ปลูกง่ายง่ายจ้า ปลูกไว้หม่องใดก็งามจ้า ปลูกใส่กระถางน้อยๆก็งามจ้า กำลังแตกก้านใหญ่อวบค่ะ นี่ เดี๋ยวมาชมว่านหางจระเข้กันก่อนเนาะจ้า มื้อนี้อากาศเย็นๆสบายๆจ้า ฝนตกไปปล่อยๆเป็นระยะระยะจ้า เบื้องต้นนี้ดูงามงามจ้า กาบใหญ่ใหญ่ ว่านจระเข้อ่ะ ว่านหางจระเข้นี่มีจากสายพันธุ์เนาะ ค่ะแม่อิงกะ บ่รู้ว่ามีจากสายพันธุ์เนาะจ้า ขอเพิ่นมาได้ ตอนแรกๆก็นิดเดียวจ้า มาปลูกไว้ประมาณสองต้นจ้า เดี๋ยวนี้ขยายได้เต็มพื้นที่แล้วจ้า ตอนนี้ก็มีอยู่สองสายพันธุ์นำกันนะจ้า อันนี้ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์เพิ่งได้มาจ้า เป็นสายพันธุ์ช่อใหญ่ เดี๋ยวพา ไปเบิ่งจ้า มันสิมีสองสายพันธุ์นำกันเนาะ มื้อนี้ชมสายพันธุ์ ธรรมดาพื้นๆ แต่ว่าหัน อวบใหญ่จ้า งามงาม เอาไปใส่งานอยู่เรื่อยจ้า แต่ก่อนเนี่ยก็มองข้ามว่านหางจระเข้ปลูกไว้นิดเดียว อ่าก็ถือเป็นพวกอ่าน้ำร้อนลวกไฟไหม้ อ่าก็ เอาไปใส่ทาถู อ่าบางทีแสบออกร้อนตาเด้อจ้า เอาเจลของว่านหางจระเข้นี่ ไป ปอกเปลือกออกแล้วก็เอา เจลใสๆไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็โปะหน่วยตามีแห้งมีแห้งจ้าเย็น เวลาลืมตาขึ้นมาเนี่ยโอ้ยมีแห้งจ้า ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้ก็เลยพามาชมเพราะว่า มันงามจ้าแล้วก็มันดีจ้ามีประโยชน์หลายหลายอย่างจ้า เพราะว่าเคยได้เอาไปดูแลพ่อ พ่อเป็นคนไข้ติดเตียงนอนติดเตียงอยู่ประมาณสามปี ก็ เอาได้ว่านหางจระเข้นี่แหละจ้าที่ได้ไปทำความสะอาด อ่าแผ่นหลัง ไอ้ ของพ่อเนาะจ้า ค่ะว่านหางจระเข้นี่ปลูกง่ายง่ายเลยจ้าปลูกใส่อันใดก็ได้จ้างามเบิดจ้า มีน้ำบ่มีน้ำก็งามจ้าใส่ตอไม้ก็งามจ้า น่ะมีแต่ ก้านอวบๆใหญ่ๆเต่งตึงทั้งนั้นเลยจ้า เนี่ยภาษาปลูกใส่ในไอ้เอ่ออีหยังเนี่ยเนี่ย น้ำ จ้าขวดน้ำ ก็งามคือกันจ้าปลูกง่ายจ้า อันนี้ก็ขยายออกมาอีกพื้นที่หนึ่ง โอ้อันนี้ก็ตั้งไว้แบบนี้ก็ยังงามอยู่จ้าเบิ่งดู พูดนะอวบจ้า เดี๋ยวสิเพิ่มพื้นที่อีกจ้าอันนี้กับนี่เนี่ยเดี๋ยวพามาเบิ่งจ้า นี่ได้มากระถางหนึ่งโอ้ต้นใหญ่งามงามเบิ่งแล้วคือหางจระเข้อีหลีนะจ้ามันสิเป็นหางงอนๆ จ้าเดี๋ยวเบิ่งดูก้านกาบใหญ่กาบอวบอุ้ยก้านเดียว กาบเดียวก็เหลือเลยค่ะนี่เวลาไปเฮ็ดสบู่ หรือว่าไปทำแชมพูนะจ้า เดี๋ยวนี้ก็เลยมาเพิ่มพื้นที่มาขยายพันธุ์ออกอีกนะจ้าเพื่อที่ได้ใช้ประโยชน์หลายๆ เดี๋ยวนี้อ่าว่านหางจระเข้มีคุณค่ากับแม่อิงแล้วจ้า ไปเฮ็ดเจลช่วงนี้โควิดสิบเก้าไปเฮ็ดเจลล้างมือ ไปเฮ็ดเจลไอ้บำรุงหน้าบำรุงแขน จ้าช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามีประโยชน์กับแม่อิงหลายๆจ้าเลยมาขยายพันธุ์จระเข้จ้าถ้าผู้ใดบ่ทันได้มีก็ปลูกไว้เด้อจ้ามื้อนี้พามาชม มาชมว่านหางจระเข้ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ขอมาได้เด้อจ้า เดี๋ยวแบ่งปันให้เพราะว่าเริ่มขยาย ออกมาเราก็สิขยายออกอีกต่อไป นะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจ้าเดี๋ยวให้เพิ่นแตกหน่อออกมาอีกนะจ้าก็สิปลูก ปลูกแล้วก็ดูแลง่ายๆจ้า ใส่ปุ๋ยขี้งัว ขี้งัวขี้ไก่ธรรมดานี่แหละจ้าเนี่ยชมเนี่ยใส่กระถางเนี่ยงามงามใส่กระถาง เนี่ย อ่า ใส่กระถางน้อยๆอะจ้าไปซื้อมากระถางละ ห้าห้าใบหนึ่งร้อยเนาะใบละยี่สิบบาทจ้านี่ กระถางนี่ใบละยี่สิบบาทจ้านี่ นะ คุณนะ งามอีหลีจ้า จะบอกให้นะจ้าว่านหางจระเข้นี่มี คุณค่าเป็นยาสามารถเฮ็ดอ่า อ่าตัดเอาเจลไปเฮ็ดกินกับไอ้ น้ำเฮโรบอยผสมน้ำเฮโรบอยกินได้แล้วก็ ไอเม็ดแมงลักกินได้เป็นยาเย็นนะคะแล้วก็เอาเจลนี่แหละเวลาเรา อ่าออกร้อนท้องหรือว่ายังไงเนี่ยเราเอาใส่ผ้า มาประคบ ตามที่เราปวดแสบปวดร้อนได้นะคะ ว่านหางจระเข้นี้มีประโยชน์มากก็ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้เลยค่ะว่านหางจระเข้นี้ บอกว่าเป็นยาเย็นที่ดีมากๆนะคะ อ่าใครที่ยังไม่ได้ปลูกนะคะ ปลูกไว้นะคะ แถมเป็น ไม้ประดับได้ด้วยนะคะ สวยงามมากจ้ะสวย สวยจริงๆค่ะดูนะคะ เห็นไหมสวยงาม สวยด้วยค่ะ เป็นไม้ประดับด้วยนะคะ แล้วก็เป็นยาสมุนไพรด้วย กินได้ทาได้นะคะ ดีมากๆเลย วันนี้พามาชมนะคะ พามาชมว่านหางจระเข้แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยววิธีขยายพันธุ์ว่านหางจระเข้ปลูกอย่างไรนะคะ ที่ ได้ถึงได้ต้นใหญ่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้ากันเนาะ ให้เขาแตกหน่อออกมาก่อนนะคะ เนี่ยเขากำลังแตกหน่อออกมาตอนเล็กๆอย่างนี้นะคะ แตกหน่อออกมาด้านข้างนะคะ นี่จะแตกหน่อออกมาข้างกระถางนะคะ เดี๋ยวจะทำในขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะคะ ว่านหางจระเข้ถึงได้ต้นสวยอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็พามาชมก่อนจ้า วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อนจ้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงนะเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่อิงสร้างคลิปต่อไปจ้า ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า